สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา สอนเกี่ยวกับการอัพวิดีโอคลิป ที่เราทำเป็นผลงานเนี่ย เอามาลง YouTube เพื่อที่เราจะได้เอาลิงก์ ที่เรามีการอัพคลิปลงไปเนี่ย เอามาส่งเป็นชิ้นงานของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ตัวโปรแกรมตัวนี้ Format Factory คลิกเปิดโปรแกรมมันขึ้นมา ทีนี้ เรามีการรวมวิดีโอหรือตัดต่อคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยการใช้ไอ้ตัวนี้ นะคะ เราก็ไป add ไฟล์เข้ามา ว่าคลิปที่เราตัดต่อนั้น เราได้ไฟล์ย่อยออกมากี่ไฟล์ แล้วตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวรวมวิดีโอทั้งหมดให้เป็น ช่วงเวลาเดียวกันนะทั้งหมดอย่างเราสมมติเราอัดแยกไว้ 5 นาที 10 นาที ทีเนี้ยเราอยากรวมวิดีโอ เราก็เอามารวมโดยการ add ไฟล์ขึ้นมาอย่างสมมติอันนี้ครูทำแยกไว้ทั้งหมด 6 ตัว ครูก็ 1 2 3 4 5 6 นะคะ Control จากนั้นก็กด Open ไฟล์ทั้งหมด ที่เราทำการอัดแยกไว้ มันก็จะมารวม แล้วก็คลิกลง ใช่ไหม แล้วก็ทำการเริ่ม มันก็จะทำการรวมไฟล์ทั้งหมดให้เป็นไฟล์เดียว เมื่อเรารวมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครูรวมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะไปอยู่ที่ไหน มันก็จะไปอยู่ที่ไอตัว Format Factory โปรแกรมที่เรา ติดตั้งเข้าไว้ เนาะ วิดีโอ อยู่นี่ ที่เรารวบรวมไว้ อันเนี้ยโฟลเดอร์ปลายทาง ดูว่า ของตัวเอง อยู่โฟลเดอร์อันไหน ของครูมันมาอยู่ที่ drive F คืออยู่ที่ external ของครู นะคะ เราได้มาแล้วไอตัวคลิป ที่เป็นการ รวมทั้งหมด ทีเนี้ยเราจะเอาคลิปตัวเนี้ยที่เราเนี่ยรวมเป็นไฟล์ไว้เนี่ย เอาไปลง YouTube เราก็ทำยังไงคะ เราก็ไปที่ ช่อง YouTube ของเรา YouTube เราได้มาแล้ว เราเปิดเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นช่องของเราเอง อันนี้นักเรียนก็ไปลงชื่อเข้าใช้ปกติใส่ Gmail ใส่รหัสผ่านปกติ มันก็จะขึ้น เป็นอีเมลผู้ใช้งานเป็นบัญชีผู้ใช้งานมาให้เนาะ นักเรียนเห็น เครื่องหมายบวกที่เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆรูปวิดีโอนี่ไหม มัน เป็นการให้เราอัปโหลดคลิปหรือว่าสร้างช่องก็คือถ่ายทอดสด เป็นยูทูบเบอร์อะนึกออกไหมคะ ทีเนี้ยเราไม่ได้ถ่ายทอดสด เราจะอัปโหลดคลิปที่เรามีอยู่ เราก็ทำไมคะ คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราไม่ต้องการ เนาะ มันก็ถามว่า จะเลือกไฟล์จากไหน เราก็เลือกเลย แล้วเมื่อกี้ไฟล์เราอยู่ที่ไหนคะ ของครูอยู่ที่ ไดรฟ์ F เนาะ ไอตรง Format Factory Output ก็คือผลที่ได้ออกมาเมื่อกี้นี้ที่เรารวมมา เราก็กด Open นะ ชื่อมันก็จะเป็น ไปตามที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรก สามารถเปลี่ยนได้ไหม สามารถเปลี่ยนได้ นักเรียนก็พิมพ์เปลี่ยนได้เลยนะคะ ทีนี้มันให้ทำอะไรอีก มันจะถามว่าวิดีโอนี้ใช้ สำหรับเด็กหรือไม่ใช้สำหรับเด็ก เด็กในที่นี้คือหมายถึงเด็กเล็กๆนะคะ อันนี้เราก็ติ๊กไปเลยว่าไม่ได้ใช้สร้างมา เพื่อเด็ก ไม่ใช่สันทนาการหรือว่าอะไรพวกนี้นึกออกไหม แล้วก็กดถัดไปเพื่อเป็นการ เตรียมอัปโหลด และทีนี้มันถามอะไรต่อ คุณจะทำขั้นตอนให้เสร็จสิ้นหลังจากวิดีโอ ใช่ แล้วก็กดถัดไปค่ะ เห็นไหมว่ามันกำลังอัปโหลดให้ 89% 90% แล้วระดับการแชร์ มันก็ถามไปอีกว่า เราต้องการแชร์เป็นแบบไหน ส่วนตัวคือตัวเองดูได้คนเดียว คนอื่นดูไม่ได้ กับอีกอันนึงไม่เป็นสาธารณะ ไม่เป็นสาธารณะที่นี้ก็คือ เราจะเป็นการ copy link ของเรา ส่งให้อีกคนนึง แล้วอีกคนนึงนั้นสามารถดูได้ นึกออกไหมคะ มันไม่เป็นสาธารณะ แต่ทุกคนที่มีลิงก์สามารถดูและใช้งานได้นึกออกไหม กับอีกอันนึงเป็นสาธารณะ สาธารณะนี่คือทุกคนสามารถเข้ามาทำไมคะ เข้ามา ใช้งาน เข้ามาโหลดเอาไปใช้ได้เลยนึกออกไหม เราก็จะเลือกสาธารณะ เพราะว่าครูจะให้ทุกคนนั้นสามารถ เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์ได้เนาะ ทีนี้มันก็จะให้เราตั้งเวลา ว่าจะเป็นวิดีโอสาธารณะเนี่ยกี่วันกี่เดือนนึกออกไหม อันนี้เราไม่ตั้งนะคะ เราไม่ตั้ง จากนั้นก็ทำไมเอ่ย กดเผยแพร่ได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการ อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็ทีนี้เมื่อกี้เราเผยแพร่ใช่ไหม เราก็ต้องรอมันประมวลผลนิดนึง ปิดไปก่อน แล้วมันก็จะขึ้นมาให้ มันจะขึ้นมาให้ ว่าวิดีโออะไรบ้างที่เรากำลัง อัปโหลดลงไป เนาะ แล้วทำมาเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่าเป็นสาธารณะตรงนี้ นึกออกไหมคะ รอแป๊บหนึ่งตอนนี้ 45% 60% แล้ว ดังนั้นถ้าใครสนใจที่จะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นช่องของตัวเอง ก็ยินดี เอาไปอะไรเขาเรียกอะไรต่อยอดได้เนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้จำกัดว่า จะใช้เป็นเพียงแค่สื่อการเรียนการสอนหรือทำเป็นชิ้นงานส่งเท่านั้น ถ้านักเรียนชอบทำ ชอบเล่าเรื่อง หรือแม้แต่ เขาเรียกว่า วิธีการทำขนม วิธีการอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถตัดต่อ แล้วก็เอามาลงเป็นช่องของตัวเองได้ นักเรียนจะทราบว่าการทำคลิปหรือทำ ตัดต่อวิดีโอเนี่ยลง YouTube เนี่ยมันมีอะไรด้วย มันมีค่าตอบแทนให้ด้วย นั้นถ้าเรามีเทคนิคหรือมีความรู้ความสามารถนักเรียนสามารถเอาไปต่อยอดได้นะคะ 89% แล้ว 95 อีกนิดนึงมันก็จะขึ้นให้เป็นสาธารณะ ทีเนี้ยทุกคนที่เข้ามาในช่องของคุณ เขาก็จะสามารถดู คลิปวิดีโอที่คุณทำไมคะทำการเผยแพร่ ออกไปได้ อันนี้เกิดอะไรขึ้น มันจำกัดเวลา ดังนั้นเราต้องไปแก้ก่อนนะคะ มันเกิน 15 นาที ถ้ามันเกิน 15 นาที เราต้องไปแก้ก่อน ไปที่ไหน ไปที่ตั้งค่า ในเรื่องของ ค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้น หมวดหมู่ ก็ให้เลือกเป็นเกี่ยวกับการศึกษา ไปเลือกการตั้งค่าให้เรียบร้อย ดูซิ ใครอยู่ไหน เราเจอแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ช่อง การมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ ให้เราไปเพิ่มยืนยันหมายเลข นะคะ ของครูจะใช้เป็นการส่งข้อความเพื่อที่จะเอารหัสตรงนี้มายืนยันเนาะ เราก็ระบุหมายเลขของเราไป เราก็ได้รหัสมา6หลัก ทำการยืนยันตัวตนไป ใส่ไปเลยค่ะ เมื่อเราทำการยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะ ขึ้นมาด้วยข้อความอันนี้ว่าเราได้รับการยืนยันแล้วเรียบร้อย โอเคไหมคะ ทีนี้เราก็ลองกลับไปอัปโหลดใหม่เนื้อหาเมื่อกี้นี้ โอเคนะ บันทึกเรียบร้อย เราลบอันนี้ไปก่อนนะ เพราะว่ามันเกิน 15 นาที โอเคไหมคะ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปโหลดใหม่ เราก็ไปเมื่อกี้เลย อะไรนะ สร้าง ใช่ค่ะ แล้วก็เลือกอัปโหลดวิดีโอ เลือกไฟล์มันขึ้นมา ทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะ ถัดไป อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ถัดไป รออัปโหลด เห็นไหมคะ มันกำลังอัปโหลดให้ เราถัดไปได้เลยค่ะ เป็นสาธารณะไหม ของครูเลือกเป็นสาธารณะ แต่ถ้าใครจะไม่เป็นสาธารณะก็ได้ อยู่ที่เธอ โอเค เสร็จเรียบร้อย เราก็จะรอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่ง โอเคไหม ลองมาดูซิว่าครั้งเนี้ย จะได้ไหม โอเคไหม นั้นเราสังเกตว่า YouTube แต่ละคนที่เขามีการอัปโหลดคลิปแล้วมันไม่เกิน 15 นาทีเนี่ย สามารถทำได้ง่ายมาก แต่ถ้าใครต้องการให้มันเกิน 15 นาทีขึ้นไป ที่จะใช้เป็นสื่อนู่นนี่นั่นเนี่ย นักเรียนก็ไปทำไมคะ ไปแก้ไขอย่างเมื่อกี้ ไปยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เพื่อรับรหัส OTP เข้ามานะคะนี่เปิดอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ยกำลังประมวลผลรอดำเนินการแสดงว่าคลิปเราได้ไหม ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะขึ้นเป็นแบบไหนนะประมวลผลไป 58 60% แล้วค่ะตอนนี้ 90% อีกนิดนึง เราก็จะได้คลิปวิดีโอพร้อมที่จะนำเสนอผลเราแล้ว 95% อีกนิดนึง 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 ใกล้แล้ว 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 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเวลาของคลิปเราทั้งหมดมาให้ เห็นไหม แล้วขึ้นระดับการแชร์เป็นสาธารณะ เผยแพร่วันที่ 11 ก็คือวันนี้ แล้วมันก็จะมียอดดูมาให้ ทีนี้เราอยากดูว่าคลิปของเราที่เราไปโพสต์ไว้บน YouTube เนี่ย
วันนี้เราจะมาคุยกันในบทที่
มันเป็นยังไง
3 ว่าด้วยเรื่องหลักฐานการสอบบัญชี
อันนี้คือตัวอย่างที่ครูทำไมคะ
ในบทนี้เขาจะให้เราศึกษาในเรื่องของอะไรบ้าง
อัพคลิปลงไปให้อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นถ้านักเรียนจะส่งงาน นักเรียนก็แค่ก๊อปเนี่ย URL ตรงนี้ค่ะ ลิงก์ตรงนี้ เอามาทำไมคะ เอามาส่งครู ครูก็จะคลิกเข้าไป เพื่อที่จะดูผลงานของเธอ ฟังผลงานของเธอ แต่ถ้าใครตั้งค่าเป็นส่วนตัวมา ถามว่าครูจะเข้าไปดูได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นให้เลือก2ตัวที่เธอจะตั้งค่า ก็คือให้เปิดเป็นสาธารณะหรือไม่สาธารณะ เข้าใจไหมคะ เพราะถ้าเธอเลือกไม่เป็นสาธารณะ แต่เธอแชร์ไอตัวลิงก์ตัวนี้มาให้ครู ครูก็ยังสามารถเข้าได้อยู่นึกออกไหม นั้นถ้า ใครลองทำแล้วมีข้อสงสัยนักเรียน ทักมาถามครูก็ได้ โอเคนะ ไอตัวเนี้ยสามารถเอาไปปรับใช้กับการนำเสนอผลงานได้ทุกสิ่งอย่างเลย เราไม่จำเป็นต้องนำเสนองานหน้าชั้นเรียน โอเคไหม เราสามารถนำเสนอ งานแบบออนไลน์ได้ หรือถ้าเขาให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนก็จริง แต่เราจำเป็นต้องไปพูดเองไหมคะ ไม่ เราเปิดไอตัว ลิงก์ตัวนี้แล้วก็ทำไมเลย นำเสนอเลยก็ได้ เพียงแต่เราต้องเตรียมข้อมูล เตรียมการ present มาให้ดีๆ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอในเรื่องของการอัพ คลิป แล้วก็นำ ลิงก์ไปแชร์เพื่อ ส่งผลงาน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ